คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับ พาคุณผู้ชมมาที่วัด บ้านหนองจิกนะครับวัดหลวงปู่แสนนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมวัดหลวงปู่แสน และก็มาบูชามากราบไหว้หลวงปู่แสนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชมว่ามีอะไรดีที่วัดหลวงปู่แสน หลวงปู่แสนนะครับ แล้วเรามาดูว่าพี่ๆเขาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับเรามาวันนี้มากับพี่สายบุญครับวันนี้พาทัวร์เดินไหว้หลวงปู่นะฮะทุกที่เลยครับวันนี้
หลวงปู่แล้วก็เป็นโรงทานสัญจร
ลงทานสัญจรด้วยครับ
ครับโรงทานสัญจร
เฮีย เรียกเฮียตีก็ได้เนาะ
เฮียตีสมพร
เฮียตีสมพรนะครับเฮียตีเรานะฮะสายบุญครับ
สัญจร
เฮียแบบเขาเรียกว่าสามารถทำรถแข่งได้ทั่วประเทศ
น้ำด้วย
ผลิตรถแข่งนะฮะ
น้ำด้วยครับผม
นี่ฮะ
รวมกันเนาะโอเค
เฮียครับ โอ้สาธุสาธุคุณพี่
ครับผม ไปได้นะ
กำลังทำพระ เอาพี่เดี๋ยวผม
นี่ให้ชมนี่หลวง
อันนี้ให้ชมเหรอครับเนี่ย
ชม
โอ้
ให้ชม
ไม่ชม
ผมตกใจมาเลยนึกว่าจะให้เลยโอ้
โอ
ให้ชม
นี่ฮะโอ้นี่ฮะ
้ หลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเลยนี่เนื้ออัปปะก้าใช่ไหมพี่ อัปปะก้าเนี่ยอัปปะก้ารุ่นหนึ่งเลยเนี่ย
เงินเนื้อเงิน
ฮะเนื้อเงินเหรอ
เงิน
เนื้อเงิน
เนื้อเงินเหรอแต่ถ้ารุ่นแรกเขาทำจะมีสองเนื้อนะเนื้อทองแดงกับอัปปะก้านะ
ใช่ เนื้อทองแดงอยู่อีกอันหนึ่งอันนี้
อ่า
อันหนึ่ง
พี่โชว์หน่อยได้ไหมเนี่ย ให้เฮียก็โชว์หน่อยหลวง
นี่หลวงปู่แสน
อ๋อใช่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 
ปู่แสนพี่มีไหมหลวงปู่แสนเนี่ย หลวงปู่แสนก็มีใช่ไหม
นี่ของผมหมดเลย
หลวงปู่แสน
ใช่
โอ
นี่ของผมหมดเลย
้ อ๋อ
นี่ของผมหมดเลยเมื่อกี้ให้ พี่เขาชม
เป็น ครับเป็นบุญวาสนาแสดงว่าพี่เคยมาหลวงปู่แสน
ใช่มากราบคารวะท่านแล้วก็ครูบาอาจารย์ผมก็เป็น ค่อนข้างจะนับถือท่าน
โอ
แล้วก็จะค่อนข้างจะมีเยอะมาก
้
มา
มีเกศา
ก็ถ่ายทอดกันไป
ครับหลวงปู่แสนหลวงปู่สวงหลวงปู่
ครับ อันนี้เสร็จนี้ก็จะไปหลวงปู่หมุน
หมุนอีก
ครับผม
เดี๋ยวนะครับ
สาธุ
สาธุได้แค่ชมนะครับ
สาธุสาธุ นี่ก็ไปนี่ก็ พระป่าเมื่อวานนี้ที่เขาพระลานเพชรหลวงพ่อเพชร
พระ ป่ากองระบาดเนาะ
หลวงพ่อเพชรสร้างทางขึ้นวันได้700,000 กว่าครับหลวงปู่สิงห์
พี่
ก็หลายสายมาจากกรุงเทพมาจากอะไร
บอกเลขท้ายด้วยนะ พี่บอกเลขท้าย3ตัวนะ700,000อะไรนะเลขท้ายอะไรนะ
โอเค อะไรอะ
2
2 6 2อะไร
2 296นะ
โอ้ 296
โอ้สองกับหก
296กับ 286นะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ้าวโอเค 2 8
สาธุนะครับ หลวงปู่แสน อ๋อสาธุ
ครับผมโอเค
สาธุครับ
ครับสาธุสาธุมากราบหลวงปู่แสนครับผม
แล้วพี่คือมาประจำนะฮะ ครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป กราบไหว้ขอพรนะครับหลวงปู่แสนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะฮะ ก็ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขออนุญาต เนี่ย มาแล้วก็รู้สึก ร่มรื่นนี่ฮะหลวงปู่แสน
บางพี
ครับ ครับคุณผู้ชมนี่คือหลวงปู่แสนฮะ เดี๋ยว ไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับ สาธุ
เหตุนี้ลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกมือคนนี้มาคนยกมือ
โต สัมพุทโธ นะโมพุทธายะ สัพพยิงคงคา ภูมิเทวา นะมามิหัง ขอนอบน้อม ต่อภูมิเทวสถาน เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรำลึก ถึงญาณบารมี แห่งองค์หลวงปู่แสน ปักสโน ผู้รักร่าง ไหว้คนแล้ว ลูกหลาน ได้น้อมกายใจ วาจา น้อมกราบ รำลึกนึกถึง ญาณบารมีท่าน จนประทับรับรู้ หากกายวาจาใจ ของลูกหลาน ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ขอญาณบารมีหลวงปู่
ขอด้วยบารมีหลวงปู่
ประทับรับรู้
ประทับรับรู้
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
อย่าได้มีบ่วงเวร
อย่าได้มีบ่วงเวร
บ่วงกรรมใดๆมาก่อกำเนิด
บ่วงกรรมใดๆ มาก่อกำเนิด
มาเกิดแก่ข้าพเจ้า
มาเกิดแก่ข้าพเจ้า
นายยศพัฒน์อำไพ
นายยศธรอำหาร
และโอกาสนี้
และโอกาสนี้
ลูกขอน้อมนำเหรียญของหลวงปู่
ลูกขอน้อมนำ เหรียญของหลวงปู่
ขึ้นสักการะ
ขึ้นสักการะ
เพื่อน้อมนำไป
เพื่อน้อมนำไป
กราบไหว้
กราบไหว้
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
จึงขอความเป็นสิริ
ขอความเป็นสิริ
เป็นมงคล
เป็นมงคล
มาก่อกำเนิด
มาก่อกำเนิด
มาเกิดญาณศักดิ์สิทธิ์
มาเกิดญาณศักดิ์สิทธิ์
ให้มีโชคชัย
ให้มีโชคชัย
โชคลาภมหาศาล
โชคลาภมหาศาล
เดินทางตลอดปลอดภัย
เดินทางตลอดปลอดภัย
ให้สำเร็จผลทุกประการ
ให้สำเร็จทุกประการ
ให้สมจิตสมใจ
ให้สมจิตสมใจ
สมมั่งสมมี
สมมั่งสมมี
สมศรีสมเหตุ
สมศรีสมเหตุ
สมเหตุสมผล
สมเหตุสมผล
สมเจตนารมณ์
สมเจตนารมณ์
ด้วยบารมีปู่
ด้วยบารมีปู่
ด้วยเถิ
ด้วยเถิ
ด
ด
สาธุ จากนั้นขอบารมีปู่ช่วยลูกหลานนำไปทำอธิษฐานบูชาพระเจ้าสังขาร
ไม่ จ้า มากเลยจ้าจ้านะลูกจ้าจ้านะ
ให้เป็นชัยมงคลให้เราได้สิริมงคลแก่ปู่สาธุ
มึงจ้าจ้านะ
และได้โปรดประทานพรด้วยเถิดสาธุสาธุ
อื
อธิษฐานบูชาใส่ไข่หลวงปู่ นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังอธิษฐานบูชาใส่บูชาประชา
ม
อธิษฐานบริจาค
ครับ ไม่มี
อธิษฐานจิตรวมนามรูปังอนัตตา
นามรูปังอนิจจัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังทุกขัง
นามรูปังอนัตตา
นามรูปังอนัตตา
ข้าพเจ้านายยศพัฒน์อำไพ
ข้าพเจ้านายสุนทรคำหาร
ขอน้อมผ้าไตรนี้
ขอน้อมผ้าไตรนี้
รำลึกนึกถึง
รำลึกนึกถึง
ยานวิถี
ญาณวิถี
บารมีของปู่
บารมีของปู่
จงประทับรับรู้
จงประทับรับรู้
และเครื่องสักการะ
และเครื่องสักการะ
ของข้าพเจ้านายยศพัฒน์อำไพ
ของข้าพเจ้านายสุนทรคำหาร
เมื่อประทับรับแล้ว
เมื่อประทับรับแล้ว
ขอให้ลูกทั้งหลาย
ขอให้ลูกทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
มีความรุ่งเรือง
มีความรุ่งเรือง
ในหน้าที่การเงินและการงาน
ในหน้าที่การเงินและการงาน
เป็นต้นไปด้วยเถิ
ตอนนี้แต่ต้นไปด้วยเถิ
ด สาธุ
ดสาธุ สาธุ สาธุ เนี่ยก็หยอด เอา ครับ แล้วก็จะทำ
ครับอาจารย์เดี๋ยวคุย ทักทายผู้ชมหน่อยฮะ ผม ออกอยู่ทางโน้นนะ ข้างล่างตรงนี้นะคุยกันนิดขอสัก
ตรงนี้มีกล้องอยู่ใช่ไหม
4 นาทีเลย ครับตั้งแล้ว
ท่านแมวป่า
เอามาเลยฮะ
ขออนุญาต สัมภาษณ์สมยศหน่อย
ครับ เดี๋ยว
ท่านแมวป่าพี่อาร์หรือจะเอากล้องท่านแมวป่า
ในป่า
ส่งเอาละ
ชมกล้องโน้นก็ได้ วันนี้ ท่านในป่าไปดูให้หน่อยกล้องเช็คเนี่ยดัง ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผม
ถ่ายให้หน่อย
ทิศพันธ์นะครับผมมาอยู่กับครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับอาจารย์หลายท่านโดยเฉพาะอาจารย์ยศพัฒน์นะครับมาอยู่ด้วยกันวันนี้เราเดินสายทำบุญกับอาจารย์ยศพัฒน์แล้วก็คุณพี
สมพ่ร
สมพรนะหรือเฮียตีเรานะ
เฮียอ้วน
เราก็จะได้ พบปะกันนะครับวันนี้เรามาสายทำบุญนะครับก่อนที่จะ ไปต่อก็อยากจะพบปะหลายๆท่านนะครับเชิญอาจารย์ยศพัฒน์ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มนะครับมีความยินดีเพราะว่าเป็นการละเลิกการละทาน ในวาระเทศกาลเข้าพรรษา ประเพณีไทยของเราก็คือการได้น้อมนำจิตถวายผ้าไตร หรือประเคียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นจารีตเป็นประเพณีแต่ครั้งโบราณ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านสมพรพันหารเฮียอ้วน และก็ทิศพันธ์สาแนวขุมทรัพย์พญานาค นะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้เดินสายกราบคารวะอริยเจ้าของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเมื่อวานก็ได้ประกอบพิธีบวงสรวงที่วัดป่าเขาพระลานเพชรเป็นดีกีฤกษ์งามยามดีของวันที่ 28 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 หลายร้อยปีจึงจะมีเหตุการณ์อย่างนี้จากนั้นก็ได้น้อมกายใจกันนะครับตัวสายเข้าไปกราบสรีระสังขารปู่สวง ที่วัดไผ่พัฒนา พอเสร็จสับที่วัดไผ่พัฒนาแล้วกราบอธิษฐานขอพรจากหลวงปู่เสร็จสับเราก็ดิ่งตรงมาอีกที่หนึ่งนั่นก็คือวัดหนองจิก เพื่อกราบสรีระร่างสังขารขององค์หลวงปู่แสนปัสสันโนที่เป็นที่รู้จักของลูกหลานซึ่งท่านก็ได้ละสังขารไปพอสมควรแล้วก็นับเป็นโอกาสยินดีนะครับถึงแม้ว่าจะได้พูดจากับหลวงปู่แต่เราก็ได้น้อมรำลึกถึงคุณงามความดีที่ปู่สร้างไว้ เกื้อกูลไว้ในบวรพระพุทธศาสนาในสังคมจึงเป็นเหตุเป็นผลให้ลูกหลาน ได้รำลึกนึกถึงทำความเคารพโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสมพรเจ้าของบริษัท
ธนาธร
ธนาธรอินเจเนียริ่งนะครับวันนี้ได้มากราบขอพรหลวงปู่และได้นำเรียน ได้มากราบ หลวงปู่และได้นำเหรียญหลวงปู่มาขอพรนะครับในโอกาสวาระพิเศษ มีจิตปรารถนาว่าอยากมากราบหลวงปู่ ก็เลยได้มาสมใจนึกและในโอกาสนี้ก็ให้ท่านพูดจาแล้วก็คุยกับญาติธรรม ช่อง YouTube
ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็พัน
ซ่องขุมทรัพย์พญานาคและก็ทิศพัน
Channel เนาะครับ
Channel พี่แมวปลาก็เป็นนักข่าวอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเดินสายก็ว่า ในเขตสุรินทร์ศรีเกษเนาะแล้วก็ฝั่งช่องเขมร ซึ่งท่านก็มาเป็นเกียรติวันนี้ได้ร่วมกัน เพื่อเผยแพร่ในกิจกรรมที่เป็นเรื่องดีๆของสังคมเอาให้เฮียตี๋คุยอะไรสักหน่อยกับญาติผู้ชมนะครับในฐานะที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนวันนี้ก็ว่าได้
ครับเดินสายทำบุญ ครับ
ครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โอเคก็ได้แรงอนุเคราะห์กับทางน้องทางศรีสะเกษ ได้เดินสายทำบุญแต่ก็ได้ตั้งใจมาจากที่บ้านแล้วครับคือมาจาก อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับผม ก็ตั้งใจแล้วว่ามาร่วมงานกับหลวงพ่อเพชรแล้วก็กราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงแล้วก็มุ่งหน้ามากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แสนและเสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางต่อไปหลวงปู่หมุน
ปู่มุมอีก
หลวงปู่มุมครับผมก็ด้วยความศรัทธา
ล้วนเป็นอริยเจ้าของเมืองศรีเกษเรา
ของ ครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ที่ผมมีความศรัทธาของท่านถึงจะไม่ได้พบเจอท่านในตอนที่ยังมี ชีวิตอยู่แต่ผมก็ระลึกถึงทุกท่านครับผมขอให้ ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จโชคดีครับผมมั่งมีเงินทองครับผมโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนโอเคครับผมสาธุสาธุสาธุคร
สัาธุสาธุสาธุญาณบารมีขององค์หลวงปู่จงปกปักรักษาปกป้องคุ้มภัยให้ทุกท่าน
บ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเคราะห์เสนียดจังไรอย่าได้มาก้ำกลาย บารมีของหลวงปู่เกื้อกูลสงเคราะห์ลูกหลานด้วยเถิดสา
สาธ
ธุสาธุ
ุสาธุ
ขอบคุณ ทางอาจารย์ยศพัฒน์มากและขอบคุณ คุณพี่เฮียตีนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
เราจะเดินทางต่อที่กราบ
หลวงปู่
ปู่มุม
ปูมุมเนาะ
จากนั้นก็จะกราบปู่มุนที่บ้านจานกันนรงค์
อ๋อแล้วก็ไปไหนต่อครับ
ก็เดินทางหาทานข้าวที่ศรีสะเกษเฮียตีก็จะมีงานต่อพรุ่งนี้ก็คงจะประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะก็จะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเดินสายขอพรสาธุด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะ
ให้ผู้ชมได้เห็นโน่นเริ่มจากโน่นแล้วโอเคเดี๋ยวจะเห็นให้เห็นสรีระนี่แหละ อัฐบริขารของปู่สมัยท่านมีชีวิตอยู่อะไรต่างๆก็ว่าไปลูก
ครับนี่
โอ้ยขน
ครับนี่คือ
เริ่มไปที่อัฐบริขารหลวงปู่
เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวสักรูปก่อนนี่จะเอาไหม
วิถีชีวิตของหลวงปู่นะฮะ
เดี๋ยวผมขอก่อน
รูปเดียววะ
หลวงปู่แสนนะครับคุณผู้ชมครับ
รูปเดียวนะ
ท่านก็เป็นอาจารย์เกจิชื่อดังของ เมืองศรีสะเกษนะครับหรือจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ก็หลายท่านก็จะมีเหรียญของหลวงปู่แสนอยู่นะครับหลายท่าน
โอเค อ่าน
ครับ
ปู่เนาะ
โอ้ย
โอ้ยลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็ลูกหลานจะได้กลับแล้วปู่เด้อ
เพื่อแผ่บารมีเพื่อ
ครับสาธุ
การอิทธิคุณของหลวงปู่
ปู่ละสังขารแล้วก็สินำนี่ละสื่อ YouTube
ช่องขุมทรัพย์พญานาค
เขาเป็นที่รับรู้ของคนทั่วไป
ให้โด่งดังเด้อปู่เด้อ
แผ่บารมีของปู่
คนดูก็จะได้ ชอบนิยม แล้วก็มีโชคมีลาภถูกเลขถูกหวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับที่ดูช่อง YouTube ของช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ หรือทิศพันธ์ Channel นะครับก็ให้เฮงรวยๆนะครับนี่คือศาลานะฮะ ครับก็วันนี้ก็เป็นวัน ไม่ค่อยมีญาติธรรมมานะครับไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ทีมงานมีแต่สายหลวงปู่สวงท่านนะครับที่มานี่ครับคุณผู้ชมครับ
สาธุ กองกังวานไปทั่วนี่หายากแล้ว
ครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับ
บอกให้เก็บไว้ดีๆ เพราะว่าครูบาอาจารย์เป็นสายเป็นลูกศิษย์เล่า หลาย บีบบังคับ
ครับนี่เรียนหลวงปู่หมุนนะฮะก็
หลวงปู่แสนหลวงปู่แสน
สามารถ โอ้หลวงปู่แสนนะครับโอ้ยหนอจะไปหลวงปู่หมุมก็ลืมนะหลวงปู่แสนฮะ
ห ลวงปู่แสน
ท่านผู้ชมครับ
หลวงปู่แสน
มีอีกเล่มหนึ่งอ่ะ
มี
นี่เรา
สาธุชื่อด้วยนะครับ
แต่ว่าท่านเรา
ชื่อด้วย
ได้มีชื่ออยู่ครับ
ชื่ออยู่นะครับลายเบอร์นี้นะครับผม
ครับลายตัวนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า นี่ครับ สร้างแค่200เล่ม ครับของวัดสร้างเองเลยของเจ้าวาดเป็นสร้าง
อ๋อของหลวงปู่สร้างเองเลยนะ
ครับผม
ท่านเรา
ท่านของเจ้าวาดเนี่ยเป็นจัดการให้ของปู่
โอ้ยบ่ฮู้เว้าดอกเลยแล้วมันหลายรุ่นเนาะ
จำได้ไหม บอก
บ่ได้แล้ว
หลายรุ่นดิ
เออมันหลายรุ่นเนอะจักสิว่าจังได
สร้างเท่าไหร่ก่อน
สร้าง 200ได้ไหม
มีแต่เพิ่นสร้างเพิ่นก็บอกว่า
โอ้ยหลวงปู่แสน
รุ่น ใดรุ่นก็ดีเบิดล่ะเออหลวงปู่แสน
200 เหรียญ
หลวงปู่แสน
นี่ก็เออก็พอได้เอาไปใช้มีแต่รับจากมือเพิ่นเบิดล่ะนี่
แต่ว่าเป็นรุ่น
นี่นะรับ
ยุคใหม่
ครับ
จากหลวงปู่แสนแต่
รุ่นใหม่หลวงปู่หมุนยุคใหม่
เพิ่นมาปลุกเสกพิธีในพิธีน่ะก็มาซอยเพิ่นจังซี่นะ
อ๋
เสก
เพิ่นก็เลย
อ
ต้นปี
ให้
การ
อันละเหรียญอันละเหรียญคนละเหรียญ
ขอเรานะเขามีหลายแล้ว
หลวงปู่หมุนเลยครับผมก็ไปร่วมงานอยู่ว่าใด
เท่าไหร่กัน
ไหน สองเล่มบ่ครับ
ก็เลยเก็บไว้แนวมัน
สองเล่มก็
โอ้เยอะ
ลดเล่มละ 50บาท
300-400 รุ่นพุ่นน่ะเพิ่นจัดออกมาบางหัน
โอ้ เออแสดงว่าเยอะหลายรุ่นเนาะ
เราเท่าไหร่
ครับ
เราก็ไม่รุ่นไหนรุ่นไหนเนาะ
หลายรุ่นอันนี้หลวงปู่
เดี๋ยว เป็น
เล่มเท่าไหร่นะ
วันดอกตัวนี้
1,300ครับพี่
เ
นี่ล่ะ
นี่
ล่มละ
หลวงปู่แสน
ครับหลวงปู่แสนฮะ
699
อันนี้
ผมลดให้
โอ้ เป็นสิบสิบรุ่นเหมือนกันเนาะ
99
ครับ
รุ่นไหนที่เก่าสุดเหรอพี่ผมมาโชว์หน่อยสักรุ่น
6 2 12
รุ่น105รุ่นเก่าที่สุด
1,300
แต่ว่าบ่ได้เอามาตัวนั้น
ได้มา
เอา
แพงเท่าไหร่บูชาแพงเท่าไหร่รุ่นนะ
6 2 12นั่นแหละโอเค
นี่นะ เหรียญนี่ก็ประมาณ
นะสายลูกศิษย์ต้องใช่ไหม
400 นี่ตัวนี้ครับ
400
ไม่สายลูกศิษย์แท้ไม่
400 มีเตา
มันอยู่ที่ว่าจะ
ตัวนี้ก็ 500 รวยลุงฟ้า
จะมอบไหมวันนี้
มีแต่เหรียญส่ำนี้ล่ะ ตัวนี้ก็500นี่จังซี่ล่ะ
เอาไปให้
ตัวนี้ก็ 500
แบ่งให้พี่ นี่เอาว่าลูกศิษย์แท้นี่ไม่งั้นไม่มีอย่างนี้
ก็บ่แพง ส่ำนี้ล่ะสา
สาธุสาธุครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือหลวงปู่แสนนะครับ
1,200
ครับ
ก็
1,200
มาบูชา
ทำนี้ได้
นี่
ได้ที่นี่นะครับ
ครับ
ตู้ ATM หมดแล้วนี่หมดแล้ว
หรือฝากที่พันมาก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสก็จะ
ทานกับหลวงปู่จนบาทสุดท้ายเลยเมื่อกี้ ในกระเป๋า
ขอเบอร์พี่เขาไว้แล้วนะครับนะ
ทานจนบาทสุดท้ายเลย
ก็ขอบคุณ
ทาน
คุณผู้ชมที่รับชมมากนะครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ
12
โชคดี
สาธุสาธุสาธุสวัสดีครับผมสาธุ
เหรียญบาทน้ำมนต์เนี่ยนะครับ คนมาหลายครั้งก็ถามหาเยอะนะ